สนับสนุนรายการโดย Garmin Pure Care by BSC น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรถหรูคู่เวอร์กับเวอร์2ชินพิมพ์ชินพักขพัชชน
เวอร์หนึ่งครับ สแกนนิ้วปื๊ดมาแล้วนะครับ ผมอันภูนาถคุณผลินนะครับ เจอกันทาง Green Channel แบบนี้
สแกนนิ้วทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าตัวจริง
ทำไมอ่ะ ต้องสแกนนิ้วด้วยเหรอ
นิดนึง
หรอชิมได้ไหม
นี่เขาบอกว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่เนี่ยต้องใช้สแกนนิ้วแล้วนะ
อุ้ยด
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยบางทีมันต้องใส่รหัสตึ้ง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 เนี่ยโอ้ยวุ่นวายเขาบอกว่าสแกนนิ้วเลยดีกว่าเพราะว่าสมมติว่า
ี ค่ะ แล้วใครขโมยของเราไปก็ไม่ได้ใช่ไหม
คุณยืนอยู่ข้างๆสามีซึ่งเธอยังไม่มีนะฮะแล้วก็แบบแอบมองรหัสโอ้ก็เข้าได้แล้ว
อ่า
จริงไหม
อ่า
แต่สแกนนิ้วเท่านั้น
ก็คอหลับก็จับสแกนเลยไง
มันยากไปปะ มันก็ยากขึ้นไง เดี๋ยวนี้มันเป็นยุคแบบนี้กันแล้วนะคุณผู้ชมอ่ะวันนี้ครับมีอะไรเลิศเวอร์มาให้ติดตามกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอย่าพลาดในรายการเลิศหรูคู่เวอร์ของเรารวมทั้งจะพาไปเปิดห้องแต่งตัว ผมไม่สามารถใช้คำว่าตู้เสื้อผ้าได้ ผมต้องใช้คำว่าห้องแต่งตัว ของคุณมาร์คทาวิน มันไม่ปกติเลยฉันขอบอกฉันไม่ได้ว่าเขาผิดปกตินะฮะแต่มันเป็นอะไรที่แบบ
ชอบมา กความผิดปกติ
คือผมจะบอกว่ามันเป็นมากกว่าร้านเสื้อผ้าระดับ high-end เป็นมากกว่าคลับ21เป็นมากกว่าแบบ เธอ
นอกจากแพงแล้วยังเยอะด้วย
คือจะเข้าห้องเนี่ยต้องสแกนนิ้วห้องนอนกับห้องเนี้ยต้องสแกนนิ้วเพราะว่าสิ่งที่อยู่ภายในนั้นคือ มันแบบ
มันมีค่า
แต่เป็นคนรักษาของดีมากเพราะฉะนั้นใครใช้ของแพงใครใช้ของดีต้องรู้จักรักษาและเก็บให้ดีแบบผู้ชายคนนี้อลังเวอร์
งั้นต้องตาม และไปดูกัน
ครับผมนะฮะอ่ะอย่าพลาดละกันนะครับรวมถึงนอกเหนือจากนั้นคุณชีนะครับบากบั่นหน้าดำ โกยเซลลูไลท์ทั้งหมด ไปถึงเพชรบูรณ์เขาค้อทีเดียวเพื่อที่จะเก็บภาพบรรยากาศดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันในรายการของเราด้วย
เพื่อคุณผู้ชมดิฉันก็กินไก่ย่างส้มตำนั่งรถไป5 ชั่วโมงบอกไปตลอดทาง
ก็รถไฟฟ้าความเร็วสูงมันยังไม่เสร็จเลยนะคุณผู้ชมนะก็ต้องรอก่อนนะฮะ
ก็จะขึ้นไปถึงปลายเขาเกือบจะโดนหมองเอาไปกิน
<laughs> เขาปลอดภัยแล้วไม่มีแล้วที่นี่นะครับเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้กันในวันนี้กับเลิศหรูคู่เวอร์นะครับ คุณผู้ชม
มิสสยาม
ที่อยู่บนหัวเรามันคืออะไรกันเนี่ยมันก็คือ
มิส สยาม ดอกบัว
นี่โอ้ดอกบัวเลยเหรอเธอจินตนาการไปได้ถึงขนาดนั้น
จริงๆก็นี่ไง ดอกบัวไหม
ฉันว่ามันดูเหมือนว่าห่อขนมจากอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ดอกบัวเพราะว่ามีกิมมิกเนื่องจากว่ามิสสยามเนี่ยคือชื่อของร้านอาหารร้านนี้
ใช่ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยแบบต้นตำรับรสจัดจ้านแล้วก็เป็นอาหารไทยแบบแท้ๆซึ่งขอบอกเลยว่าหาทานได้ยากมากแต่ว่ามีที่นี่จ้า โรงแรมหัวช้าง Heritage กรุงเทพนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแวะกันมาได้นะฮะแล้วก็ตอนนี้ในระหว่างที่เรากำลังรออาหารซึ่งเป็นอาหารพิเศษเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะสำหรับไทยของเขานี่เป็นชื่อชุดว่าชบา
หัวช้าง Heritage กรุงเท พค่ะ โอ้ย ชบาเป็นดอกไม้สีสันสดใส
สั่ง 1 ชุดนี่นะได้มาเป็น10อย่างในราคาเพียง 650 บาท
แบบนั้น ถูกมาก
ถูกมากสั่งเป็นเซตได้เลยนะเขาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟยังนี่แค่
เท่านี้เหรอ
appetizer
อ๋อเท่านั้น
นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะฮะ
ซึ่ง appetizer สวยงามมากอันนี้เป็นอะไรคุณแนะนำสิ
อันนี้คือหมี่กรอบทรงเครื่อง
มีกรอบทรงเครื่อง
อันนี้คือถุงทองเม็ดบัวและอันนี้คือล่าเตียงเป็นของทานหายากทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมปกติคุณชีนก็เคยขึ้นอย่างนี้แหละฮะเพราะว่าเธอก็เป็นผู้หญิง
แบกหาม
แบกเสรียงหรือพูดง่ายคือแปดสแรกนั่นเองอุ๊ยตายแล้ว
บ้า
ล้อเล่นล้อเล่น
นี่ เม็ดบัวคุณ วิจิตรอ่ะแล้วดูสิใช้เส้นมาห่อมาทำอะไรแบบนี้
เนี่ยแล้วผมจะบอกว่าเอาไว้จัดเลี้ยงเพื่อนจากฝรั่งเมืองนอกมานี่
ได้นะ
และดูแพงด้วยแต่จริงๆแล้วไม่แพงแล้วเสิ่ร์ฟอย่างดีโรงแรม5ดาวนะจ๊ะแต่ในระหว่างที่เรากำลังรอเนี่ยนะฮะเขาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟอันนี้เป็น
ใช
signature drink ของเขา
อ๋อ
เป็นน้ำผลไม้นะจ๊ะแต่ว่าเขามีส่วนผสมพิเศษอันนี้ชื่ออะไรรู้เปล่า
ค่ะ
มิสสยาม
ดิฉันเอง สวยเอ่ยสวยงามอาราม
ส่วนอันนี้ฮะอันนี้เก๋กว่า มีส่วนผสมพิเศษเยอะแยะเลยนะฮะและสีเหลือบงามขนาดนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากลางตะวัน
โอ้ยชื่อเหมาะชื่อเพราะ
ชื่อเพราะเนาะ ชื่อเพราะจังเลยอ่ะดูดดื่ม
เป็นน้ำกระเจี๊ยบใช่ไหมคุณ ก็ถือว่าเป็นน้ำที่แบบน้ำไทยๆนะ
อร่อยจัง
เป็นภูมิปัญญาของคนไทยจริงๆ
ใช่ อย่าเพิ่งกินใจเย็นๆนิดนึง
อ่ะ
ฉันขอบอกนิดนึงว่า อาหารไทยเนี่ยนะฮะเป็นอาหารที่มีจริตแล้วก็เป็นอาหารที่มีความละเอียดละเมียดไม่ใช่แค่การประดิษฐ์ในการ Presentation การเอามาเสิร์ฟเท่านั้นแต่แม้แต่วิธีการทำนะคุณผู้ชมอย่างเช่นคุณรู้ไหมว่าเขาบอกว่าอาหารที่จะผัดทั้งหลายผัด
ผัด
ใช่ สมมติว่าใส่โลนโยนลงไปเงี้ยไม่ใช่นะ
ไม่ได้
เขาบอกว่าวิธีการสมมติว่าผัดเสร็จแล้วคุณจะใส่น้ำปลาเนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะเลือกน้ำปลาแท้น้ำปลาที่ดีมีคุณภาพแล้ววิธีการใส่น้ำปลาเขาให้ใส่จากขอบกระทะ
อ๋อเหรอ
โดยรอบอย่างนี้ด้วยนะใส่ขอบกระทะโดยรอบ
อ๋อสมมตินี่เป็นกระทะเราก็ต้องหยดรอบๆคุณก็ต้องหยดรอบๆซึ่งปกติเราจะหยดอย่างนี้เลย
และ ใช่ สมมติว่านี่เป็นกระทะ นะคุณผู้ชม เราก็จะหยดน้ำปลาลงไปรอบๆอย่างนี้รอบกระทะ ถูกต้อง ซึ่งมันก็จะ
อยู่แต่ตรงนี้
เละแล้วก็เค็ม
ไม่ต้องจิ้มที่หน้าใช่ไหม
ครับผม
แล้วยังไงต่อ
ยังไม่โดนซิลิโคนใช่ไหม
<laughs> ยังอยู่ดี
โอเคนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยน้ำปลาเนี่ยมันจะค่อยๆไหลลงไปค่อยๆไหลลงไปรวมกันตรงกลาง
ลงไปถึงที่ก้นกระทะ
แล้วมันจะผสมกับน้ำมันที่ร้อนไประหว่างทาง
ออกมากลายเป็น
ความหอมมันจะละมุนกลิ่นมันจะขึ้นใช่อูมามิ
อูมามิ แต่อีกแบบหนึ่งดิฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยนุ่มนวลทานอะไรไม่รสจัดจ้านไม่เผ็ดก็จะทานเป็นพวกแกงจืดเวลาใส่แกงจืดเนี่ยคุณสังเกตไหมพอเราต้มแกงอยู่อยากจะเหยาะน้ำปลาก็เหยาะโครมโครมโครมลงไปคนคนคนแล้วเอาขึ้นเลยไม่ได้นะคะเหยาะน้ำปลาลงไปเสร็จรอให้มันเดือดพลุ่งพล่าน
ใช่ใช่เรามักจะทำอย่างนั้น สำคัญบางคนแค่รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรเอาออกมาจากเตาแล้วค่อยเติมยังได้เลยแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะรสชาติจะต่างกันและความหอมจะแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่สักแต่ว่าเลือกน้ำปลาดีเท่านั้นเราต้องรู้จักด้วยว่าวิธีการปรุงเป็นยังไงนะครับแต่แน่นอนครับการใช้น้ำปลาดีมีคุณภาพที่ได้มาตรฐานโลกมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็ได้รับการยอมรับทั้งจากในแล้วก็ต่างประเทศไปทั่วโลกอย่างน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกก็เป็นตัวเลือกที่ฉลาดมากอยู่แล้วจุดนี้
แค่นี้ ก็ได้อย่างนั้นไม่ได้ วิธีใช้
บอกเลย
สนับสนุนช่วง Fab Living โดยน้ำปลาแท้ตราปลา
ถามอะไรที่อย่างเงี้ยไม่รู้จักชวน
อ๋อก็ไม่ชวนไงให้กรี๊ด
ถูกต้องผมจะบอกเลยว่าเห็นหลายหน้าผาเชียร์ให้เธอโดดตลอดเลย
เดี๋ยวไปโดดด้วยกันนะ
แต่ว่า เธอรอดมาได้จริงๆนะ
อยากจะโดดกับภูวนาถจริงๆเหมือนกับ
เพราะว่าขนาดหน้าผายังไม่รับนางเลย
โดนจับตัวไปแล้วก็วิ่งสองคนวิ่งวิ่งวิ่งภูวนาถนภาทำยังไงทำยังไงภูวนาถถีบ
แม้แล้วผมก็จะหันไปมองหน้าเธอแล้วผมก็จะพูดแบบหนังเรื่องไททานิก you jump I jump 1 2 3ปล่อยมือจ้า
ปล่อยมือ
<laughs> ชิน
แล้วถีบดิฉันลงไปก่อน
ลงไปแล้ว อ่ะวันนี้กลับเข้าเรื่องของเราดีกว่านะฮะผ่านไปกับ Fab Living นะครับมาดูครับสำหรับอาหารไทยชุดชบาของเรา main course เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วมีหลากหลายอลังการงานตู้มากเธอดูไปทีละอันนะจ๊ะ
พร้อม
อ่ะมีต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
โอ้ยนี่เลยต้มยำกุ้งน้ำส้นดูน่าสด
ต้มยำกุ้ง อุ้ยตายน้ำข้นอร่อยอร่อยนะส้มตำไทย
นี่ คุณดูสิ
ฉันอยากกินเลยอ่ะเธอ
อ๋อได้ อ่ะคุณชิม มีส้มตำไทยนี่จานนี้ส้มตำไทยแล้วก็ขอดูนะคะแหมผักเขาก็สลัดมาแบบสวยงาม เป็นไงถึงไหมถึงไหม
อร่อยอร่อยนะฮะนอกจากนี้ยังมีอย่างอื่นอีกมีหมี่คลุกน้ำมันเจียวไก่ย่างผัดเห็ดโคนหลวง
นี่
มัสมั่นเนื้อ
โอ้
อุ้ยแต่มัสมั่นเนื้อดูดีมากขนาดฉันไม่กินเนื้อนะปกติ
นี่จานนี้ โอ้ยแต่ว่าผิดปกติเธอก็จะกิน
แต่เดี๋ยวฉันจะกิน วันนี้ฉันผิดปกติเลยทันทีทอดมันปลาเสิร์ฟมาเป็นจานแบบนี้
โอเค นี่แล้วก็มาแบบขออนุญาตนะคะเปิด
ไม่ต้องเอางานนิดนึง
ค่ะ ไม่ขึ้น
อ๋อไม่นี่ไงเขาให้พลิกอย่างนี้
อ๋อ เก๋
อันนี้คือข้าวเจ้า
อ๋อ
ข้าวหอมมะลิ อย่างดีผู้ไทยชอบอ่ะ
เก๋พกไปไหนได้ถึงเวลาก็
เอ้ยเลิศอ่ะ เธอจะพกไปไหนล่ะ
ใส่กระเป๋าไว้ไงอุ้ยเธอเดี๋ยวกันนะฉันหิวข้าว
เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้นะครับพักสักครู่เราจะจัดการสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพื่อคุณผู้ชมแทนคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับแขกรับเชิญเลิศเวอร์ของเรานะครับกับเลิศหรูคั่วในช่วงหน้ากับคุณมาร์คทาวินครับ
อร่อยจุงเบ
ฉันจะกินทอดมันปลา
ย อร่อยจุงเบย
ทำไมอ่ะเธอคิดว่าเธอจะได้ Hermes เหรอ
ฉันจะทำผมฟรี
อุ๊ยตาย ที่แท้ก็มีพื้นฐานมาจากความงกของเธอนี่เอง
ฉันคิดว่าฉันอยากจะทำผมฟรีที่ซาลอนราคาเป็นร้อยล้าน
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมขอบอกว่า รอดูร้านทำผมของผู้ชายคนนี้รอดูอีกหนึ่งบทบาทเวลาที่เขาทำงานว่าเขาทำกันแบบสุดๆขนาดไหนเขาถึงมีชีวิตแบบนี้
ช่างน่าอิจฉาจริงนะเขาอยากได้เมียไหมอ่ะ
ก็เดี๋ยวเจอก็ถามเลยสิ
โอ้ก็ได้
แต่ต่อให้เขาอยากได้เมียเธอควรจะย้อนกลับมาคำถามที่สองคือแล้วอยากได้เมียแบบเธอไหม อันนั้นจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่จะมีคำตอบเดียวกันคือ
แน่นอนใครๆก็ต้องอยากได้เวอร์2ไปไว้ประดับบ้านแต่ว่าตอนนี้ที่ประดับโต๊ะเราอยู่เนี่ยน่าทานมากคุณ
อันนี้ก็เป็นอาหารอื่นๆนะครับเมื่อสักครู่เราโชว์แล้วสำหรับอาหารสำหรับไทยแบบออกมาเป็นเซตชบานะครับแต่ว่าถ้าบางคนบอกว่าเอาก็ไม่อยากทานเป็นเซตได้ไหมอ่ะอยากได้แบบจานใหญ่ๆฟึ่งๆอลังกว่านั้นเราก็เลยโชว์ให้ดูว่า
ค่ะ อืม อ่า อืม
à la carte อาหารตามสั่งเขาก็มี
ตาย
อันนี้คือน้ำพริกกะปิกับปลาทู
ดูสิ ปลาทูผู้ดีขนาดนี้
ปลาทูก็ไม่ได้เสิร์ฟมาธรรมดาแต่ว่ามีจริตใส่มา
หั่นเป็นชิ้นพอดีคำสวยงาม
ให้รู้ว่าประดิษฐ์ประดอยหรือแม้แต่อันนี้นะฮะก็จะเป็นปลาทอดราดพริกสามรส
อื
อันนี้ครับคือแกงเผ็ดเนื้อพริกขี้หนู
ม
อันนี้คือประทัดลม
อุ้ย
เรียกเก๋ไหม
ประทัดลมเก๋มากจริงๆเหรอเรียกว่าประทัดลม
คุณหยิบโชว์คุณผู้ชมซิประทัดลม
หยิบโชว์เลยประทัดลม
เป็นเช่นนี้
อ๋อลมพัดลมพัดปะทะใบหน้า
เปี้ยงแตกใส่หน้านางนี่ตายรอเล่นครับจริงๆแล้วมันอร่อยมากแล้วก็จิ้มแบบนี้
อ๋อ นี่เก๋ไก่ไม่ต้องลงราดหยิบจิ้มได้เลย
ถูกดูดีกว่าเนอะในระหว่างนี้อีกแล้วคุณผู้ชมอยากขัดจังหวะเราผมขอเตือนไว้เลยนะฮะพักไปพักแต่อย่าเปลี่ยนช่องนะเดี๋ยวทานให้และเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามี
กินแล้วนะ
Fab Report ครับ ระดับโลกนะจ๊ะสำหรับ H&M เนี่ย
ไปที่ไหนก็ใครๆก็ต้องแบบเข้าไปช้อปปิ้งกัน
ถูกต้อง แล้วเจ้าของเนี่ยรวยติด1ใน 10 ของโลกเลยนะ จากแบรนด์ H&M
เรื่องรวยเนี่ยคุณรู้ดีเลยนะเรื่องรวยเนี่ย
เนี่ย Forbes เขาจัดอันดับมา Forbes you know Forbes
<laughs> น้ำลายเกือบกระเด็นในหน้าฉัน
ลิ้นฉันขมวดอยู่ข้างในเนี่ยแหละติดอยู่ที่เหงือกตัวเองนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็เลิศก็เวอร์กันมาตามอัตภาพของเราซึ่งก็อาจจะยัง
ค่ะ
ไม่เพียงพอสำหรับหลายๆคน
ค่ะ
เราก็สัญญาว่าเราจะพัฒนาความป่วยของเราสองคนให้มากขึ้นไปกว่านี้อีก
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุณผู้ชมฮะเห็นความอลังการเวอร์วังแบบนี้แล้วก็อยากจะแนะนำว่าควรมาเพราะว่าขอให้ดูนะฮะขนาดเปลือกยัง ประดิษฐ์ถึงเพียงนี้ดูเซ่
นี่ของดิฉันปกติถ้าเกิดซื้อกันตามข้างทงข้างทางก็ถั่วไม่อนามัยนะคะแล้วเครื่องเคียงแบบนี้ก็เลือกตักเองไม่ได้นี่ไงลูกชิดดิฉัน
ชิดิมิ ซาดิมิ
โอ้ยสิ
ซาดิมิ
อู้หางจระเข้
กนกลายโบตัน
คนเราเห็นอย่างก็แปลกันคนละอย่าง
ถูกต้องกนกลายโบตันกับคนนึงเห็นเป็นหางจระเข้ว่ะทำไมเห็นอะไรแมนขนาดนั้น นะฮะคุณผู้ชมของผมเนี่ยนะครับก็เป็นผลไม้สดซึ่งแบบแต่ละอันนี้แกะสลักประณีตมากนะครับชาวต่างชาติจะต้องตื่นตะลึงพรึงเพริดมากสะพรึงที่สุด
ค่ะ คุณเอาไว้ทดสอบภรรยาสิใครจะเป็นภรรยาภูวนาถก็ต้องมาสลักผลไม้
ไม่เป็นไร คือไม่ต้องสลักยังไม่มีเลย เธอจะสร้างเงื่อนไขให้ยากเพื่อยุคนี้มีแต่ลดเงื่อนไข
อ๋อ
นะฮะอันนี้อยู่ในเซตของเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับชบาอันนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่เชื่อมกะทิแต่ของคุณเนี่ยต้อง
ค่ะ ค่ะ ของดิฉันก็เป็นอาลาคาร์ทจะเข้ามาจะสั่งแค่นี้เลยก็ได้
อาราคาสั่งเพิ่มได้ เธอผสมจนอะไรเนี่ย
นะ อ่ะให้ดูแบบเป็นซันเดย์ไงแบบไทยๆนี่เก๋ไก่ไหมขอโชว์ ซันเดย์กะทิ
จริงๆแล้วก่อนเธอทำฉันว่าดูดีกว่านั้นมาก
ค่ะสวยออก
นะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็จ้วงของดิฉัน
แล้วก็ชวนฉันอยากกินลูกชีส
อ้ายกินลูกชิ้นของฉัน
ไม่ใช่ลูกชิ้นของเธอเธออย่าพูดให้มันน่ากลัวสิ มันดูไม่น่ากินขึ้นมาทันที
ไง กะทิเนี่ยนะเนื้อไอศครีมเห็นไหมคุณตักเนี่ยนะเหนียวนึบติดช้อน โอ้โห สุดยอด
อร่อยมาก
แน่นอนของดิฉันอร่อยอยู่แล้ว เพิ่ม
พูดถึงไอติมนะ
<laughs> นี่เห็นสีสันไหมสีอะไรทายสิ
สีอะไรอัญชัน
ถูกต้องเก่งมาก
แน่นอน
ดร.ภูวนาถคุณผลิต
วันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะจริงๆจะขอบคุณนานแล้วแต่ยังเคี้ยวอยู่
ค่ะ
นะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกครับ
ค่ะเพียวแคร์ by BSC ค่ะ
อุปกรณ์นำทางการมินครับ
และก็ต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ของเราแห่งนี้นะคะห้องอาหารมิสสยามค่ะโรงแรม Hua Chang Heritage กรุงเทพค่ะ
ใช่แล้วครับและขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับการติดตามกันครับกลับมาเจอกันใหม่ทาง Green Channel นะครับกับเราสองคนเลิศหรูคู่เวอร์ตอนนี้ได้เวลาไปกินแล้วนะ
แฟนเพจของเรา Meet the Fab Green Channel แล้วก็
คลิกไลค์คลิกไลค์
Follow คุณด้วย
follow follow
Follow ด้วยนะคะ
เจอกันนะจ๊ะจุดนี้ Bye love you
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Bye love you พูดเหมือนคุณเลย ไม่คิด
เพื่อ
ตามด็อกเตอร์ไม่ผิด
และวันนี้นะครับทางร้านอาหารนะครับมิสสยามนะครับก็ใจดีนะฮะมี gift voucher นะครับมูลค่า 1,000 บาทนะครับมาแจกให้กับคุณผู้ชมของเราด้วยนะครับกติกาของเราก็คือตอบคำถามให้ได้ครับว่าสำรับอาหารไทยชุดพิเศษนะครับที่อร่อยอร่อยสวยงามอลังการของมิสสยามนะครับชื่อว่าอะไรและราคาเท่าไหร่ เข้ามาตอบกันเลยนะฮะทางแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะครับใครตอบถูกต้องครบถ้วนที่สุดเป็นคนแรกนะครับก็จะได้รับไปนะฮะแล้วก็จะได้มาเยือนกันที่ Hua Chang Heritage กรุงเทพแน่นอนครับ คุณกลิ่นมันจะขึ้นใช่อูมามิ
อูมามิ
เป็นต้นอ่ะอันนี้คือแบบหนึ่ง
เหรอ มีอีกเหรอคะ
มีอีกครับมีอีกหลายอย่างเลยอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะฮะ จำไม่ได้
ใส่ในแกงจืด
ฉันจำไม่ได้
รอเดือด
เธอก็พูดสิ ฉันจำได้แค่นี้ อ่ะมา
มา
เรามากินกันเถอะชินแต่ว่าเราจะกินกันเต็มๆเลยหรือว่าเราจะลาคุณผู้ชมก่อนแล้วเราค่อยไปกินกัน
อ่ะได้ เอ้ย กินกันเองอะเหรอ
ไม่กินอาหารชุดนี้สิ
เราลาคุณผู้ชมก่อนไหม
ได้น้ำปลาแท้ตาปลาหมึกครับ
ค่ะเพียวแคร์ by BSC ค่ะ
อุปกรณ์นำทางการมินครับ
และสถานที่ของเราวันนี้นะคะร้านอาหารเก๋ๆค่ะมิสสยามโรงแรม <laughs> ปวดช้างไม่ติดตั้งแต่มิสสยามแล้ว
ดูนี่สิคะอยู่นี่ค่ะ
อืม
จบรายการแล้วมุมมามได้แล้วเธอ
ที่สุดแห่งสยาม
ที่สุดแห่งสยามมาสยาม
มา มิสสยามมิสสยามแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
นางสาวสยาม
ดอกบัว
อ๋อจริงเหรอ
โน แปลว่าดอกบัวเป็นดอกบัวชนิดหนึ่งซึ่งชนะการแข่งขันดอกบัวมาแล้วในการแข่งขันดอกบัวนานาชาติทั่วโลก
ฉันก็นึกว่าหมายถึงแบบว่านางสาวสีสยามอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยลมมันแรงมากคุณผู้ชม กระโปรงผ้าจะหลุดไหมเนี่ย โอ้ยเอาตรงนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ลมแรง